สวัสดีคณะครูและนักเรียนที่รัก ดังที่เราได้ยิน พรุ่งนี้ม หก ก็จะเริ่มสอบ
ไม่รักมันก็ร่วง
เวลาผ่านไป ไม่ช้าไม่เร็ว เวลาผ่านไปอย่างสม่ำเสมอ แต่ความรู้ของเรา เพิ่มเติม มากน้อยแค่ไหนล่ะ ดังที่เราทราบเช่นเดียวกัน ปีนี้ กระทรวงศึกษาได้ประกาศออกมาแล้วว่า จะใช้ผลสอบของโรงเรียนในการจบช่วงชั้นแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้จาก คะแนนสอบ โอเน็ต เมื่อวานนี้ทางโรงเรียนก็ได้รับแจ้งมาแล้วถึงตารางสอบของ โอเน็ต หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพวกที่จะจบม หก จบม สาม จบป หก คะแนนสอบจะทำได้ดีแค่ไหนในโรงเรียน นะครับ ก็จะได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเอาจากคะแนนสอบ ของ โอเน็ต ปีนี้ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า ซึ่งจะมีผลสำหรับพวกที่อยู่ม ห้า ม สอง นะ ป ห้า ของปีนี้ ปีหน้าก็จะเริ่มเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีต่อไปอีกก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการจบ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าความรู้ที่เราเรียน โรงเรียนออกข้อสอบหรือใช้ข้อสอบร่วมของที่ไหนอย่างไร ก็จะได้แค่ แค่นั้น ที่เหลือจะต้องสอบด้วยข้อสอบของ โอเน็ต ซึ่งจะมาสอบกับเด็กนักเรียนทั่วประเทศ ในปีที่ผ่านมา ผลสอบเฉลี่ย โอเน็ต ของชั้นม หก รุ่นพี่ที่จบไปแล้ว คะแนน น่า ต้องใช้คำว่าอะไรดีล่ะ หน้าที่จะต้องปรับปรุงอีกเยอะ ไม่เกี่ยวกับว่านักเรียนจบ จากที่นี่ หรือไป มีที่เรียนในระดับมหาวิทยาลัยแล้ว มีการ รับเข้าไปแล้วมีที่เรียนแล้ว แต่ถ้าปีนี้คะแนนโอเน็ตออกมาต่ำ คะแนนของโรงเรียนต่ำ ก็ไม่จบม หก นี่เป็นตัวอย่าง นะครับ ดังนั้นโอกาสนี้นะที่พรุ่งนี้รุ่นพี่ของเรา พี่ใหญ่ม หก จะเริ่มสอบ ก็ต้องบอกกับพวกเราทุกๆคน เวลาผ่านไปอย่างสม่ำเสมอ แต่จะมาถึง วันเวลาที่จะต้องตัดสินความรู้ของเราทุกๆคน จงเร่งรีบที่จะเรียนเอาใจใส่กับการเรียน ครูบาอาจารย์ที่อยู่กับเรา ท่านเพียรพยายามอบรมสั่งสอน พยายามถ่ายทอด พยายามช่วยให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ร่วมมือ อย่างเต็มที่ และอย่างสม่ำเสมอ สวัสดีครับ